สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับพบกับผม ธนภัทร ชองรำ กับช่องสปอตไลท์โคราช ช่อง tanaphat channel นะครับก็ขอสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ประเด็นที่จะมาพูดคุย พูดจากับคุณผู้ชม นะครับแฟนคลับนะครับ ประเด็นเรื่อง หมูแพง นะครับตอนนี้หมูแพงมากครับกิโลละสองร้อยกว่าบาท ตรุษจีนอาจจะถึงกิโลละ สามร้อย นะครับซึ่งก็เป็นปัญหาที่ผู้บริโภค เกษตรกร เดือดร้อนเป็นอย่างมาก ครับฉะนั้นครับวันนี้ประเด็นที่เราจะพูดคุย นะครับปัญหาหมูแพงใครได้ ใครเสีย นะครับใน ระบบในระบบปัจจุบันนี้โดยเฉพาะเกษตรกรพี่น้องคนไทย นะครับว่ากลุ่มนายทุน นะครับรวยอยู่กลุ่มเดียว แต่ปัญหาของเกษตรกร ปัญหาของผู้บริโภคนะครับเดือดร้อนอย่างมากเดือดร้อนอย่างหนัก ของแพงทุกอย่างขึ้นเป็นตามระบบขึ้นเป็นแผงทั้งหมดเลย นะครับนี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นณประเทศไทย นะครับโดยการนำของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับซึ่งก็มีพรรคร่วมไม่ว่าจะเป็น พรรคประชาธิปัตย์ นะครับซึ่งบริหารดูแลคุมเรื่องกระทรวงเกษตร นะครับก็ เล่นเอาแก้ผ้าหน้าล่อ นะกันอยู่ตลอดนะครับฉะนั้นครับ ประเด็นที่ หมูแพง ตอนนี้นะครับหมูแพงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ คือ คือมันไม่แพงเฉพาะหมูครับมันมันแพงทุกอย่าง นะครับปัจจุบันนี้นะครับมันแพงทุกอย่างโดยเฉพาะช่วงปีมงปีใหม่มาสองห้าหกมา อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามานะครับเราฉลองปีใหม่กันมานะครับ น้ำมันลดสามสิบสตางค์พอขึ้นอีกทีก็หกสิบสตางค์เนี่ยครับ มันเป็นทุกอย่าง เรียวขึ้นกันเป็นแผง นะครับฉะนั้นครับ หมูทุกวันนี้ที่มันแพงเนี่ย นะครับ ผมได้ไปคุยกับเกษตรกร หลายคน หลายท่านแล้วก็คุยกับ ผู้บริหารบางคนในระบบของกลุ่มนายทุนที่ดูแลเรื่องของระบบฟาร์มระบบ อี วง อี เว็บ นะครับเป็น ระบบเรียกว่าการดูแล เลี้ยงไม่ให้โรคมันเข้าไปติดเชื้อได้ในจุดนี้ครับ ซึ่งเกษตรกรนี่ลำบากทุนน้อย นะครับแล้วก็ การดูแลลำบากนะครับเกษตรกร เรียกว่าตอนที่หมูตายเป็นติดเชื้อโรคเนี่ยลำบากนะครับนะเป็นหนี้เป็นสินหมดเนื้อหมดตัว นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ได้ไปคุยกับ คนขายหมู นะในตลาด ซื้อหมูแพงมาก นะครับซื้อหมูแพง ต้นทุนแพง นะครับแล้วก็ผู้บริโภคแพงด้วยครับ นะครับฉะนั้นคนที่รวยอยู่กลุ่มเดียวครับกลุ่มนายทุน นะรวยอยู่กลุ่มเดียวกลุ่มนายทุนนะครับ นะฮะคือวงจรของหมูเนี่ยตอนนี้คือบางที ผู้บริหารนะครับบางที ในประเทศอ่ะบางทีปิดบังข้อมูลกัน นะแต่โฆษกรัฐบาลก็บอกออกมาล่าสุดก็บอกไม่ได้ปิดบังข้อมูล นะว่ามีการติดเชื้อโรคอหิวา นะครับ ติดเชื้อโรค เข้ามาในประเทศไทย นะฮะ นะฮะไม่ว่าจะเป็น เอ เอ เอส เอฟ นะฮะที่ กำลังระบาด นะฮะอยู่ในประเทศไทยปัจจุบันนี้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับหมูหน้าฟาร์มของเกษตรกรที่ เมื่อวานได้ไปคุยกับ ผู้ที่พ่อค้าคนกลางนะครับไปซื้อหมูตอนนี้ครับ อยากจะซื้อนะแต่เขาไม่อยาก คือกลุ่มนายทุนก็แทบจะไม่อยากจะขายขายก็โกงราคานะครับ นะครับโกงราคานะครับแล้วราคาก็แพงมาก นะครับโลนึงตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท หมูตัวนะครับหมูตัวหนึ่งตัวคือชั่งทั้งกระดูกชั่งทั้งอะไรต่างๆในในหนึ่งตัวนั่นแหละฮะนะฮะในหนึ่งตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะฮะแล้ว ค่าบริหารการจัดการก็มาถึงลูกค้า นะถึงหน้าเขียงเนี่ย มันก็ตกไปสองร้อยกว่า สองร้อยกว่าตอนนี้นะครับสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบเห็นนำท้องตลาดเป็นเรื่องปกติ นะครับซึ่ง รัฐบาลก็บอกเอ้าหมูแพง ก็หันไปกินปลาสิหันไปเลี้ยงไก่สองตัวเหมือนพลเอกประยุทธ์บอกสิในจุดนี้ ซึ่งเวลาพูดนะครับมันพูดง่าย นะแต่เวลาทำมันทำยาก คือมันเล่นแก้ผ้าหน้ารอบโอ้โหโยนกันไปโยนกันมาอย่างเงี้ย คนที่เดือดร้อนคือพี่น้องประชาชน ผู้เลี้ยงสุกรผู้เลี้ยงหมู รายเล็กรายย่อยมันตายหากันหมด นะอยู่ในกลุ่มเดียว นะก็คือกลุ่มนายทุนนะครับ ทีนี้ถ้าเกษตรกรอยากมาเลี้ยงผมก็คุยกับเกษตรกรเอ้า ก็หา ตอนนี้หมูมันแพงแล้วทำไมไม่เลี้ยงหมู เกษตรกรก็บอกว่าจะไปซื้อ ลูกหมูที่ไหนมาเลี้ยง ไม่มีเลยถามว่าทำไมถึงไม่มีแม่พันธุ์มันทยอยตายตอนปีที่แล้วเป็นต้นปี หกสี่นะช่วงโมงนั้น พอเชื้อโรคมันเข้ามาใช่ไหมฮะหมูก็ทยอยตายแม่พันธุ์หมูก็ตายตายก็ปิดข่าวบ้าง นะเวลาตายหมูตายรัฐบาลก็ไม่ได้มาชดเชยช่วยเหลือ นะเต็มที่ในจุดนี้เกษตรกรก็ล้มหายตายจากเป็นหนี้เป็นสิน นะครับ ถ้าจะหา ลูกหมูมาเลี้ยง ตอนนี้นะครับราคาตอนนี้ตัวละ สามพัน ขึ้น นะจากเมื่อก่อนเนี่ยพันห้าสองพัน นะฮะตอนนี้เนี่ยสามพันกว่าบาทสองตามต่ำสุดเลยยี่สิบกว่ากิโลเนี่ยนะครับสองพันเจ็ด สองพันแปด สามพัน แล้วที่สำคัญลูกหมูไม่มี นะครับลูกหมูไม่มีอีกนะเพราะมันมี คนที่สามารถปล่อยได้คือมันมีกลุ่มนายทุนกลุ่มเดียว นี่คือปัญหาของเกษตรกรที่ที่รัฐบาลมองเห็นหรือมองไม่เห็นอันนั้นเราก็ไม่รู้นะครับซึ่งเราก็รู้อยู่ระบบ นะ แก้ผ้าหน้าล่อนะสิ่งที่ที่เกษตรกรได้เจอนะครับฉะนั้นครับ ที่หมูแพงหนึ่งตอนนี้ เกษตรกรอยากเลี้ยง นะลูกหมูหายาก นะครับ แม่พันธุ์หายากเพราะมันทยอยตายไปหมด นะครับหายากมากเกษตรกรบอกอยากจะเลี้ยงนะ อันนี้นี่จุดนี้แต่ก็หาแม่พันธุ์ไม่มีหาลูกพันธุ์ไม่มีมีก็แพงมันอยู่กับกลุ่มนายทุนหมดแล้ว นะครับอยู่ในกลุ่มนายทุนหมดนะครับลูกหมูแม่พันธุ์เนี่ยทยอยตายตอนปีหกสี่ก็ถูกทำลายไปหมดนี่คือวงจร วงจรของการเลี้ยงหมูเนี่ยถ้าจะให้ได้ร้อย ร้อยกิโลนะครับ ต่อ ลูกหมูหนึ่งตัวเนี่ยไอ้ต่อหมูหนึ่งตัวนะครับ ค่าหัวถ้าตอนนี้นะซื้อมา สามพัน กว่า เลี้ยงให้ได้ร้อยกิโลเนี่ยต้นทุนมันไป มันไปเรียกว่า ต่อกิโลต่อต้นทุนมันก็ล่อไปเจ็ดสิบแปดสิบบาท เกือบร้อยแล้วนะครับ เกือบร้อยแล้วค่าอาหารแพงค่าน้ำมันแพง พวกรำพวกค่าอาหารมันแพงหมดพอมันแพงหมด ต้นทุนมันก็โอ้โหจะเอาหมูร้อยกิโลมัน มันก็ต้องไป โลนึง หน้าฟาร์มก็ร้อยกว่าเกษตรกรก็ไปร้อยกว่าบาทแล้วนะครับนี่เป็นเรื่องจริงที่ผมได้คุยกับเกษตรกรว่าเออ ต้นทุนมันสูง อยากจะเลี้ยง แต่ ไม่มี แม่พันธุ์ ไม่มีลูกหมูที่จะมาเลี้ยง นะครับอันนี้เป็น วิบากกรรมของเกษตรกรของคนไทย นะครับตกเป็นภาระของผู้บริโภค นะฮะลูกหลานเราไปซื้อหมูปิ้งหมูย่างในตลาดไม้ห้าบาทสิบบาทแทบจะไม่มีต่อไปนี้ครับอาจจะเป็นหมูปิ้งไม้ละยี่สิบบาท นะฮะสิบบาทสิบห้าบาท ในจุดนี้ยุค ข้าวยากหมากแพงจริงๆครับยุคนี้นะฮะคือเกษตรกรชาวบ้านเนี่ยบ่นกันโอ้บ่นกันเยอะมากครับนะครับฉะนั้น คือก็ต้องฝากนะครับก็ต้องฝากถึง รัฐบาล นะครับฝากถึงรัฐบาลว่าการแก้ปัญหาเกษตรกรเนี่ย แก้ให้ไม่ถูกที่คันไอ้ที่เป็นโรคเนี่ยคุณต้องหาวิธีการป้องกัน นะป้องกันไม่อยู่ นะครับอย่างน้อยคนไทยนี่เก่งเรื่องวัคซงวัคซีนป้องกันหมูโรคอหิวา เอ เอส เอฟ เนี่ยพวกโรคต่างๆนะครับที่มันเข้ามาคุณก็ต้องหาวิธีการป้องกัน นะครับ ซึ่งงบประมาณที่อุดหนุนให้มาป้องกันโรคต่างๆปีหนึ่งก็ หลายร้อยล้าน แต่ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็อาจจะเอาไปแค่อบรมอบรมกัน นะก็ไม่รู้เงินไปเข้ากระเป๋าใคร นะครับมีแต่อบรมอย่างเดียวแต่แต่มันแก้ปัญหาไม่ถูกจุด แล้วก็ตามฮะ คราวนี้ของพอของแพงฮะหมูแพง ก็มาแก้ผ้าหน้าล่อมาแก้ปัญหากระทรวงพาณิชย์ห้ามส่งหมูออก คุยกับรายใหญ่ห้ามส่งหมูออกไปต่างประเทศในจุดนี้ครับคือมันแก้ปัญหาที่ปลายเหตุทุกครั้ง แล้วก็ของงบฉุกเฉินขอกู้ฉุกเฉินมาก็มา คือ เขาเรียกว่า คือไม่ไม่แก้มาตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะไม่แก้มาตั้งแต่เริ่มต้นไม่มองคือไม่มองภาพใหญ่ไม่มองภาพไกลครับคือบางที รัฐบาลก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า คือ ทำไม่ได้หรือไม่อยากทำหรือยังไงก็ต้องบอกความเป็นจริงกับเกษตรกรและหาวิธีการช่วยเหลือเกษตรกร ช่วยเหลือผู้บริโภค นะครับตอนนี้พอมาไข่ หมูแพงเกษตรกรก็ ผู้บริโภคก็หันมา กินไข่ไข่ก็เตรียมขึ้น นะ แล้วก็จะไปกินปลา นะปลาก็ บางทีมันมันก็แพงใช่ไหมไข่เนี่ยมันใส่มาหม่งใส่ มาม่ามันก็ยังง่ายใช่ไหมครับคุณผู้ชม ไข่ตอนนี้ขึ้นราคาอีก น้ำมันแพง นะน้ำมันแพงหมูแพง นะครับไข่ ไก่แพง โอ้โหทุกอย่างขึ้นขึ้นแบบค่าครองชีพนี่สูงมาก นะครับค่าครองชีพนี่สูงมากหรือ มันเป็นวิธีการ ที่รัฐบาลบีบต้องการทำแบบนี้หรือไม่วันนั้นผมก็ไม่ไม่สามารถทราบได้นะครับ แต่ สิ่งที่มันล้นดีมานก็คือข้าว ข้าวในห้าบาทหกบาทเจ็ดบาท นะครับทั้งทั้งที่พวกเราเนี้ยเอามาบดเป็นแกะเป็นรำมาก็มาเลี้ยงหมูนะ รำพวกเนี้ย แพงกว่าข้าวเปลือกอีก นะซึ่งมันขัดมันย้อนแย้งกันเยอะมากนะฉะนั้นก็ต้อง จริงๆก็ฝากถึงรัฐบาลนะว่าแก้ปัญหาให้มันถูกจุด นะครับบางทีจะ เหมือนพรรคการเมืองบางพรรคครับบางทีโอ้โหพอพูดในภาพสวยหรูยังมีแต่ มีแต่คำพูดนะบางทีมันมันแก้ปัญหาไม่ได้เกษตรกรลำบาก ฉะนั้นครับวันนี้รัฐบาลก็ต้องหาวิธีการ ป้องกันเชื้อโรคนะฮะป้องกันเชื้อโรคให้เกษตรกร นะฮะที่จะเลี้ยง หมู นะครับให้รายเล็กรายย่อย ให้อยู่รอด นะครับหาวิธีการป้องกัน นะครับสอง ผลักดันเรื่องงบประมาณ มาช่วยเหลือเกษตรกรให้เป็นกลุ่มเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชน นะอาจจะมีหนึ่งวิสาหกิจหนึ่งโรงเรือนหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งตำบลหนึ่งอำเภอหนึ่งก็ว่าไป ไม่งั้นเมื่ออยู่แต่ในทุนกลุ่มเดียว นะครับเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยจังหวะเขาเขาเรียกว่าลืมตาอ้าปากได้ นะครับแล้วก็ กรมปศุสัตว์เนี่ยก็ต้องเร่ง นะ จัดหาแม่พันธุ์หมู มาให้เกษตรกรหาลูกหมูมาให้เกษตรกร นะครับให้เกษตรกรอ่ะได้เลี้ยงแบบ คือราคาไม่สูงมากครับแล้วคนบริโภคเนี่ยเขาก็จะได้อยู่ได้ด้วยเขาบริโภคแบบราคาไม่แพง นะครับราคาไม่แพง เรารู้นะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันต้องแก้ต้องใช้เวลา นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วคือรัฐบาลก็จะมาแก้ที่ปลายเหตุเป็นหลักทุกครั้งหลายๆครั้งที่ที่เราได้ ได้เจอนะครับฉะนั้นบางที ก็ไม่ยอมรับความเป็นจริงอีก นะครับกระทรวงเกษตร นะครับวันนี้เกษตรกร ขาย ข้าวไม่ได้ราคาก็อยากมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมู นะครับก็ไม่มี พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไม่มีลูกหมูที่จะมาเลี้ยง ฉะนั้นครับก็ต้องฝากถึงรัฐบาล นะว่าให้แก้ปัญหาให้ถูกจุด นะครับทุกอย่างแพงหมดแล้วก็ภาษีภาษีก็เตรียมขึ้นกันละนาวต่างๆในจุดนี้ ก็มีแต่กู้กู้กู้นะรัฐบาลก็กู้มาเยอะมากเตรียมจะกู้อีกไม่รู้เท่าไหร่ฉะนั้นครับก็ คลิปนี้มา จริงๆไอ้หมูแพงอ่ะเรื่องหลักวิชาการอ่ะ นะฮะ เรารู้อยู่แล้วแหละครับ นะคนอื่นก็พูดเยอะแยะแต่ว่า เราต้องมาพูดในหลักความเป็นจริงเนี่ยพูดภาษาชาวบ้านเรานี่แหละว่าแก้ปัญหาให้มันถูกจุด เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร นะครับในการ ผลักดันแก้ไขส่งเสริมเกษตรกรนะครับแล้วก็ให้ผู้บริโภคแหละอย่างเราเรานี่แหละไปตลาดให้มัน ไม่ใช่อะไรมันก็แพงหมดนะเงินร้อยหนึ่งไปตลาดสองสามร้อยเป็นต่าง ไปตลาดต่างในจุดนี้ ก็ชาวบ้านลำบาก นะครับชาวบ้านลำบากแล้วก็ โหหนี้ครัวเรือนเนี่ยทุกวันนี้มัน มันเกินที่ จี ดี พี ในประเทศไทยมันจะ เกินไม่รู้จะเกินยังไงแล้วนะครับมันจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ ฉะนั้นครับก็ต้องฝากถึงรัฐบาล ในการแก้ปัญหา ให้มันตรงจุดให้มันถูกจุด นะครับคลิปนี้ผม tanaphat ชองลำ นะครับมาพูดคุยในเรื่องของทำไมหมูถึงแพงใครได้ใครเสีย นะครับส่วนใหญ่ก็เราก็รู้กันกลุ่มนายทุนรวยอยู่กลุ่มเดียว นะกลุ่มนายทุนมีไม่กี่คนหรอกที่รวย นะครับที่เหลือเนี่ย เกษตรกรเนี่ย ไม่รวยหรอกครับ นะบีบไปเหลือแค่กลุ่มนายทุนแล้วสุดท้ายก็กลุ่มกลุ่มนี้ก็เอาเงินไป อุดหนุน นักการเมืองบางคน นะ ก็ทุกคนก็จะรู้ว่าจะเป็นกลุ่มไหน นะครับก็มีแต่กลุ่มเดียว นะ รวยอยู่กลุ่มเดียวข้างล่างก็ตายหมดตายเรียบ นะครับคลิปนี้ผม tanaphat ชองรำลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ช่วงคลิปหน้าสวัสดีครับ